M4A1 อาวุธแห่งชัยชนะและท้าทายอัตรายิงบวก2ความแม่นยำบวก1ความเร็วเคลื่อนที่ลบ1นะฮะก็สามารถมาสุ่มได้ที่ตู้ Weapon Royale นะครับหมดเขตวันที่ 12 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะฮะ มาแล้ว skin ปืน Party Girl ก็ขายกล่องละ 25 เพชรนะครับ ก็มีทั้งปืน ARC SKS M500 และก็สกานะครับ status เนี่ยคุณผู้ชมก็มาเลือกกันได้นะฮะว่าเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับ เพราะว่า status แต่ละปืนเนี่ยไม่เหมือนกันนะเปิดขายแล้วถ้าเต้นก็มาดิครับ ราคาก็อยู่ที่ 399 เพชรนะฮะ ก็เปิดขายแบบถาวรแล้วครับ พลังแห่งสุดยอดนักสู้ เปิดกล่องรับไอเทมแกร่งพร้อมออกลุย เปิดขายกล่องละ 25 เพชรเท่านั้นนะครับ ก็มาลองดูก็ได้ครับว่าแต่ละหน้าเนี่ยมีลายอะไรบ้างนะครับ ก็มาลองกดมาคำดูกันนะฮะ เอาละฮะคุณผู้ชมครับวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องสกิลที่ดีที่สุดตัวจากสกิลของ Alok นะครับหรือว่าสกิล Arpeggio นั่นเองนะฮะและก็ผมไม่ได้หมายความว่ามันดีกว่า Alok นะครับแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราน่ะชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับสกิลตัวต่อไปนี้เนี่ยมันอยู่เซิร์ฟ Free Fire Advance นะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่ายังไม่เข้าไทยนะฮะแต่ว่าจะเข้าไทยแน่นอนนะครับแต่ถ้าหากว่าใครถามว่าจะเข้าวันไหนอะไรยังไงขอตอบเลยนะครับว่าไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบนอกจาก GM เท่านั้นนะฮะเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับตัวละครที่ดีที่สุดต่อจาก Alok นะฮะก็คือตัวละครปริศนาฮะแต่ว่าชื่อเนี่ยไม่ใช่ชื่อของเขานะครับตัวละครตอนนี้ยังไม่มีชื่อยังไม่มีภาพแล้วก็ยังไม่มีโมเดลนะฮะแต่ว่าทางด้านของ GM เนี่ยได้สร้างสกิลขึ้นมาแล้วนะครับที่ชื่อว่า Chronosphere นั่นเองนะฮะความสามารถของเขาก็คือสร้างสนามพลังที่สามารถป้องกัน 500 การโจมตีจากคู่ต่อสู้ลดความเร็วเคลื่อนที่ 40 เท่าเป็นระยะเวลา 10 วิส่วน cooldown 40 วิเมื่อเปิดใช้งานสกิลไม่สามารถโจมตีได้อะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งสกิลตัวนี้เนี่ยเป็นสกิลกดนะครับความสามารถก็ใกล้เคียงกับ Arpeggio นะฮะและขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นสกิลที่ดีที่สุดต่อจาก Alok นั่นก็หมายความว่าเป็นสกิลที่ดีอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ว่ามีความดีเท่ากันกับ Alok นะฮะหากว่าคุณผู้ชมไม่เข้าใจเนี่ยเดี๋ยวผมไปทดสอบให้ดูแล้วกันครับว่าดีเท่ากันอะไรยังไงนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่นสกิล Arpeggio ของ Alok ก่อนแล้วกันนะครับเมื่อเรา HP ลดแบบนี้นะครับแล้วเรากดสกิลของ Arpeggio ปั๊บเนี่ย HP ของเราก็จะเพิ่ม 5 หน่วย แล้วก็วิ่งเร็วขึ้นด้วยนะฮะ แต่พอเราใช้ไปสักพักเนี่ยสกิลของเราก็จะหมดนะครับแต่พอสกิลมันหมดเนี่ยเราก็จะกลับมาวิ่งช้าแบบปกตินะครับสกิลของ Arpeggio เนี่ยก็จะประมาณนี้นะฮะทีนี้มาต่อกับสกิล Chronosphere กันบ้างครับเมื่อเรา HP ลดแบบนี้แล้วเนี่ยแล้วเรากดสกิลปั๊บ เราก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับแต่ว่า HP เราจะไม่เพิ่มนะแต่กลับกลายเป็นสร้างโล่ป้องกันการโจมตีแทนนะฮะแต่พอเราใช้สกิลไปสักพักเนี่ยสกิลก็จะหมดแบบนี้นะฮะโล่ก็จะหายแล้วก็กลับมาวิ่งช้าเหมือนเดิมนะฮะต่างกันแค่นี้เองครับไม่มีอันไหนดีกว่ากันนะครับมันแค่ต่างกันแค่ว่าเพิ่มเลือดกับสร้างโล่เท่านั้นเองฮะมันก็อยู่ที่คุณชอบครับว่าคุณจะชอบสกิลแบบไหนนะครับสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าสกิล Chronosphere หรือว่าการสร้างโล่แบบนี้นะครับมันช่วยอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ สกิล Chronosphere นะครับอันดับแรกเนี่ยตอนเราวิ่งเนี่ยก็วิ่งธรรมดาแบบช้าๆนะครับแต่พอเรากดสกิลปั๊บเนี่ยเราก็จะวิ่งเร็วขึ้นมาทันทีนะฮะและยังไม่พอครับยังสร้างโล่ขึ้นมาอีกนะฮะแต่พอวิ่งไปสักพักหรือว่ารอไปสักพักเนี่ยสกิลของเราก็จะหมดได้เช่นกันนะฮะพอถึงเวลาสกิลของเราหมดเนี่ยโล่ของเราก็จะหายแล้วก็เราก็จะวิ่งช้าลงด้วยนะครับอันนี้คือความสามารถแรกนะฮะความสามารถต่อมาเนี่ยเมื่อเรามีปืนอยู่นะครับแล้วเรายิงเนี่ยก็ยิงได้ปกตินะฮะแต่พอเรากดสกิลปั๊บ แล้วเรายิงเนี่ยก็สามารถยิงได้เลยนะครับจากในโล่นะฮะยิงรถก็พังด้วยเช่นกันนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่ามีคู่ต่อสู้กดสกิล Chronosphere นะฮะแล้วเรายิงคู่ต่อสู้ที่อยู่ในโล่เนี่ยก็ไม่สามารถยิงได้นะครับก็จะยิงติดโล่ก่อนนะครับถึงจะติดคู่ต่อสู้นะฮะ ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าหากถามว่าสามารถยิงมอเตอร์ไซค์แบบนี้ได้ไหมนะครับแต่พอเราไปกดสกิลใส่มอเตอร์ไซค์แบบนี้ปั๊บ แล้วเรามายิงข้างด้านนอกครับ ก็ยังติดโล่ก่อนฮะถึงจะโดนมอไซค์นะฮะ ต่อไปครับหรือถ้าถามว่าสกิล Chronosphere เนี่ยใช้นอกวงได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูครับว่าใช้นอกวงได้หรือเปล่านะฮะกดสกิลไปครับ สกิล Chronosphere เนี่ยสามารถใช้นอกวงได้นะฮะแต่ว่าสกิลร่างจำแลงเนี่ยไม่สามารถใช้นอกวงได้นะครับอันนี้ผมทำกันไว้นะครับเผื่อมีคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยสงสัยนะฮะต่อมาเนี่ยก็จะลองใช้แฟลชนะครับว่าเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างฮะกดสกิลครับ ทีนี้ผมจะลองโยนแฟลชใส่โล่นะฮะว่าจะเด้งเข้าโล่หรือเปล่านะครับไม่เด้งเข้าโล่นะฮะแถมหน้าขาวต่างหากครับ แต่ถ้าหากว่าแฟลชอยู่ด้านนอกโล่ล่ะจะเป็นยังไงนะครับโยนไปฮะ แฟลชอยู่นอกโล่นะครับ ขาวเหมือนเดิมฮะ สรุปเลยแล้วกันนะครับต่อให้มันกระเด็นออกเนี่ยเราก็ยังโดนแฟลชนะฮะถ้าเราไม่หันหน้าไปทางอื่นแทนนะครับ ต่อมาเรามาลองกับ ice wall กันบ้างครับกดสกิลฮะทีนี้ก็จะลองเอา ice wall ไปวางนะครับว่าจะเข้าไปได้หรือเปล่านะฮะ สรุปเลยครับว่า ice wall ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ นี่ฮะหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ ทีนี้ก็จะลองใช้ ice wall ในโล่ดูครับว่าใช้ได้หรือเปล่านะฮะกดสกิลครับ ลองตั้ง ice wall ดูฮะ สามารถตั้งได้นะครับแต่ว่าคนที่อยู่นอกโล่เนี่ยไม่สามารถตั้งได้นะครับ ทีนี้เรามาลองระเบิดกันบ้างครับไปฮะเริ่มจากการกดสกิลก่อนครับ แล้วทีนี้มาลองโยนระเบิดใส่โล่ดูครับว่าจะกระเด็นหรือเปล่าเนี่ย กระเด็นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ระเบิดก็จะไปแตกข้างนอกฮะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเมื่อคู่ต่อสู้โยนระเบิดมานะครับแล้วเรากดสกิล Chronosphere ไปหนึ่งทีครับเราก็จะสามารถกัน damage ของระเบิดได้นะฮะ
เอาเนี่ย
แต่ถ้าหากว่าคู่ต่อสู้โยนระเบิดหรือว่าเราโยนระเบิดเนี่ยแล้วกระเด็นมาที่เราแล้วเราไปกดสกิลตรงระเบิดนะครับ เราก็จะล้มเหมือนเดิมนะฮะ ถ้าหากว่าคู่ต่อสู้โยนระเบิดมาใส่เราหรือว่าเราโยนระเบิดใส่ตัวเองเนี่ยตามด้วยกดสกิลแล้วระเบิดอยู่ด้านในโล่เนี่ยเราก็โดน damage เช่นกันนะฮะ มาทางด้านกับระเบิดกันบ้างครับเริ่มวางกับระเบิดนะฮะ แล้วทีนี้ก็กดสกิลไปหนึ่งทีครับตามด้วยเข้าวงสีแดงครับมาดูกันว่าจะโดนระเบิดหรือเปล่านะครับ โดนเหมือนเดิมฮะแต่ถ้าเป็นปืนพวกนี้ล่ะโล่จะสามารถกันได้หรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับกดสกิลไปหนึ่งทีฮะ ตามด้วยหาระยะห่างครับแล้วก็จะยิงใส่โล่นะฮะว่ามันจะทะลุเข้าโล่หรือเปล่านะครับ ไม่เข้าโล่นะฮะถือว่ากันกระสุนได้ดีครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นยานพาหนะล่ะจะขี่ชนหรือว่าจะขี่ทะลุนะครับไปลองกันฮะผมจะลองรถครึ่งบกครึ่งน้ำแล้วกันนะครับ ทีนี้กด skill ครับ ไปฮะลองขี่รถนะครับ ผ่านนะฮะ ต่อมาลองกับรถจิ๊บบ้างครับกด skill ฮะ ตามด้วยไปขึ้นรถครับจะขี่ชนหรือไม่ ผ่านนะครับแม่นึกว่าจะชนนะครับผมก็ทดลองสกิล Chronosphere เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะในอนาคตใกล้ๆเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนค่าสถานะของสกิลก็เป็นไปได้ครับแต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปฮะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กลับสวัสดีทุกคนนะฮะ หลายๆคนเนี่ยก็สงสัยกันนะครับว่าเอ้ยผมใช่นักแข่งหรือเปล่า บางคนเนี่ยก็ไปเชียร์ผมในโปรลีกนะครับ จริงๆอ่ะผมไม่ใช่นักแข่งนะ ผมเป็นสตรีมเมอร์สร้างช่องมาตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2019 ครับ ซึ่งชื่อช่องตัวเนี้ยผมสร้างมาตั้งแต่ศูนย์ sub ตั้งแต่แรกๆเลยนะฮะ ส่วนชื่อช่องของผมเนี่ยก็อ่านได้ว่าโอซาก้าหรือว่าโอซากะก็ได้ครับ ผมก็เริ่มมีชื่อเสียงตั้งแต่คลิปสอนไต่ rank คลิปแกล้งคนปั่นคน แล้วก็เริ่มมีคลิปเทคนิคต่างๆเข้ามาด้วยนะครับ ก็เริ่มมีคนติดตามเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะช่วง 20,000 sub ถึง 150,000 sub อะไรประมาณนี้นะฮะแล้วทีเนี้ยมันก็เริ่มมีการมีโปรลีกซีซั่น1มีโปรลีกซีซั่น2เข้ามาครับ แล้วก็มีทีม KOG เข้ามาด้วยนะฮะ ซึ่งทีม King of Gamer เนี่ยก็ได้แชมป์ไปในซีซั่น2นะฮะ ก็ได้เริ่มสร้างชื่อเสียงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งทีม King of Gamer เนี่ยก็มีนักแข่งคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าโอซาก้า77อยู่ในทีมด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ผมนะฮะ บางคนก็งงว่าเอ้ยเป็นผมหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ซึ่งชื่อผมก็เขียนตรงตัวอยู่แล้วครับว่าโอซากะโอซาก้านะครับ ก็คือ OSAGA นะฮะ แต่ว่าชื่อของเขาเนี่ยก็เป็นโอซาก้า OSAKA 77 นะครับ อ่านเหมือนกัน แต่ว่าตัวอักษรไม่เหมือนกันนะครับ บางคนเนี่ยเข้าใจผิดนะฮะว่าเป็นคนเดียวกันนะครับ ใครที่เชียร์ใครที่ชอบโอซาก้า77เนี่ยก็สามารถมาติดตามได้ที่ช่องนี้นะฮะ ไม่ใช่ว่าชอบโอซาก้า77แต่ว่ามาติดตามช่องผมเนี่ยไม่ใช่นะครับ คือคนละชื่อคนละช่องเลยนะฮะ ที่ผมมาชี้แจงในครั้งนี้เนี่ยก็คือแบบว่าผมไม่อยากให้แบบชอบโอซาก้า77รักโอซาก้า77เนี่ยแล้วมาติดตามช่องผมมาเชียร์ช่องผมมาคอมเมนต์ช่องผมเนี่ยไม่ใช่นะฮะผมอยากให้ FC ของเขาเนี่ยได้ติดตามเขาได้ถูกช่องทางนะครับ ก็จะชี้แจงประมาณนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามผมนะฮะแต่ก็ติดตามให้ถูกช่องทางด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กลับสวัสดีทุกคนนะฮะ